ถ้าท่านเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายกับคนในสังคม ท่านจะเพิกเฉยหรือเข้าแก้ปัญหา ถ้าไม่แน่ใจลองฟังเรื่องของพ่อค้าในเรื่องก้อนหินกลางถนนกันค่ะ นานมาแล้วมีพ่อค้าที่ร่ำรวยผู้หนึ่ง ซึ่งปรารถนาจะทำอะไรบางอย่างที่ดีๆให้กับหมู่บ้านของเขา พ่อค้าอยากทราบว่าชาวบ้านจะร่วมมือกับเขาไหม พ่อค้าจึงได้เอาก้อนหินใหญ่ไปวางกลางถนนขวางทางเข้าหมู่บ้าน แล้วพ่อค้าก็ซ่อนตัวเพื่อดูปฏิกิริยาของชาวบ้านที่ใช้เส้นทางเข้าหมู่บ้าน ในไม่ช้าชาวนาคนหนึ่งเดินจูงวัวผ่านมา ชาวนาเห็นก้อนหินใหญ่ขวางทางเข้าหมู่บ้าน แทนที่ชาวนาจะเข็นก้อนหินก้อนนั้นเข้าข้างทาง เขากลับบ่นว่าใครนะช่างโง่เขลา เอาก้อนหินใหญ่มาขวางถนน แล้วชาวนาก็จูงวัวเบียดช่องทางเล็กเข้าหมู่บ้านไป จากนั้นก็มีชายอีกคนเดินผ่านมา เขาทำแบบเดียวกันกับชาวนา คือเบียดตัวเองกับก้อนหินผ่านเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านคนแล้วคนเล่าก็ทำแบบเดียวกันกับชาวนา พวกเขาไม่พยายามแก้ปัญหาความยากลำบาก ด้วยการเข็นหินเข้าข้างทาง จนกระทั่งตกเย็น ชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินทางจะเข้าหมู่บ้าน เมื่อเขาเห็นก้อนหินใหญ่กลางถนน เขาพูดกับตนเองว่า เดี๋ยวก็จะมืด อาจจะมีคนในละแวกนี้ หรือคนต่างถิ่นที่จะใช้เส้นทางนี้ อาจจะชนก้อนหินและได้รับบาดเจ็บ คิดแล้วชายหนุ่มก็เข็นก้อนหินเข้าข้างทาง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังขยับก้อนหิน เขาเห็นว่าใต้ก้อนหินมีถุงใบหนึ่งเต็มไปด้วยเงิน และมีข้อความเขียนไว้ว่า เงินนี้สำหรับคนที่มีจิตใจดี คิดถึงความปลอดภัยของผู้อื่น เรื่องราวนี้บอกให้เราทราบว่าการกระทำสิ่งใดด้วยจิตใจที่ดีงาม ย่อมได้รับผลที่ดีงาม ถ้าท่านคิดว่าเรื่องนี้ดีมีประโยชน์โปรดกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ